สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ <coughs> ห้อง BIT 25841N ครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะนำความรู้ที่ได้รับจากวิชา Computer Technology and Operating System นะครับ มาเผยแพร่ให้เพื่อนๆได้ ทบทวนความรู้ไปกันอีกรอบหนึ่งเลยนะครับ ก็ จุดประสงค์ก็เพื่อให้เพื่อนๆนะครับ ได้ทบทวนบทเรียนนะฮะไม่ต้องกลับไปอ่านใหม่ก็ได้นะครับผม อาจจะรู้เรื่องบ้าง <laughs> ไม่รู้เรื่องบ้างก็ลองฟังกันดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมานำเสนอบทที่1นะครับ ความรู้พื้นฐานทางคอมพิวเตอร์และระบบปฏิบัติการ ความหมายของคอมพิวเตอร์นะครับ ก็คือเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถรับข้อมูลชุดคำสั่ง และนำเอาข้อมูลชุดคำสั่ง มาประมวลผลให้ได้ผลลัพธ์ตามต้องการ และนอกจากนี้นะครับคอมพิวเตอร์นะครับในยุคใหม่นี้ครับสามารถเก็บ ข้อมูลและสามารถเชื่อมต่อกันได้ด้วยนะครับ คอมพิวเตอร์ก็คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ หลายๆชิ้นนะฮะมารวมกันเป็นคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นองค์ประกอบคร่าวๆของคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะมีพวกอุปกรณ์ มีซอฟต์แวร์ มีคนใช้งาน แล้วก็มีข้อมูล แล้วก็ มีอะไรนะ <laughs> กระบวนการทำงานนะครับ ก็มาดูองค์ประกอบของคอมพิวเตอร์ข้อแรกกันก่อนเลยก็คือ ฮาร์ดแวร์นะฮะ ก็จะประกอบไปด้วยอุปกรณ์รับข้อมูลพวกเมาส์คีย์บอร์ดอะไรที่มันส่งเข้าไปอะครับ แล้วก็หน่วยประมวลผลกลางก็จะมีพวก CPU นะ CPU ก็ทำหน้าที่ 2 อย่างคือ ทำหน้าที่คำนวณนะครับ แล้วก็ทำหน้าที่ควบคุมส่งข้อมูลไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะฮะ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็หน่วยเก็บข้อมูลก็คือพวกฮาร์ดดิสก์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แฟลชไดรฟ์นู่นนี่นั่น แล้วก็หน่วยแสดงผลนะครับ ก็คือจอภาพเครื่องพิมพ์อะไรประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นหลักการทำงานของ คอมพิวเตอร์นะฮะ ก็คือเนี่ย input คือการนำเอา input เข้ามาในนี้ เข้ามาใน CPU ก็คือเหมือนพิมพ์ตัวอักษรเข้ามาใน CPU CPU ก็จะ นำมาประมวลผล แล้วก็เอามาเก็บไว้ในฮาร์ดดิสก์เสร็จแล้วเราก็แล้วก็จะ CPU ก็จะส่งออกไปทาง หน้าจอนะครับ ประมาณนี้ โอ้ย อะไรเนี่ย <laughs> สำหรับซอฟต์แวร์นะครับ ก็เป็นชุดคำสั่งหรือ ก็จะประกอบไปด้วยซอฟต์แวร์ระบบนะฮะ ก็คือ Windows ของเรานั่นเอง ความรู้จักนี้ก็คือ Windows ก็คือ Windows ทำอะไรบ้าง ก็คือจะเป็น มีโปรแกรมระบบปฏิบัติการก็คือ Windows นั่นแหละสำหรับโปรแกรมแปลภาษาก็คือเวลาเรากดแป้นไปใช่ไหมก็จะเป็นตัวเลข 0 0 0 0 0 0 1 อะไรเงี้ย คอมพิวเตอร์ก็จะแปลเป็นก็ไก่ขอไข่ขอขวดขอควายขอคนขอระฆังงองูประมาณนั้น แล้วก็โปรแกรมอรรถประโยชน์ก็จะเป็นพวกเคลียร์โปรแกรมเคลียร์ขยะจัดการดิสจะเรียงไฟล์อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีซอฟต์แวร์สำเร็จรูปก็คือซอฟต์แวร์ที่เราไปซื้อมาแล้วก็ใช้นั่นเอง ส่วนซอฟต์แวร์ประยุกต์ก็คือซอฟต์แวร์ที่เราเขียนขึ้นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพ อะไรวะ รูปภาพการ ตารางเหมือนว่าอันนี้คือ machine language ก็คือภาษาเครื่องใช่ไหม ไม่ต้องใช้ภาษาอะไรก็คือมันรู้กันเอง เมื่อก่อนที่แบบเป็น อะไรนะระบบ 0101 ระบบไฟติดกับไฟดับอะครับ แต่ส่วนอันนี้เป็น symbolic ก็คือ symbolic language ก็คือจะเป็นพวกสัญลักษณ์นะฮะ ก็ต้องใช้ตัวแปลภาษาอย่างที่บอกว่าเป็น assembler ในการแปลภาษานี้ให้เป็นภาษาเครื่อง แล้วก็อุปกรณ์ก็สามารถทำงานได้ ส่วนอันนี้นะครับ High Level Language นะครับก็คือภาษาคนนี่แหละ <laughs> ก็ต้องใช้อีตัวเนี้ยอะไร compiler or interpreter นั่นแหละ ในการแปลภาษาให้เป็นภาษาเครื่องนะครับ ก็ประมาณนี้ไม่ยากไม่ยาก ก็สำหรับข้อ3นะฮะองค์ประกอบของคอมพิวเตอร์ก็ที่เป็นบุคลากรก็คือคนใช้นั่นแหละ คนใช้งานก็จะมีอะไรบ้างมีผู้บริหารผู้บริหารคืออะไรผู้บริหารนั่นแหละ <laughs> ผู้ออกแบบและวิเคราะห์ระบบก็จะทำหน้าที่แบบออกแบบโปรแกรมเขียน flowchart ทำโปรแกรมออกมา โปรแกรมเมอร์ก็คือรับข้อมูลจากผู้ออกแบบมาเขียนโปรแกรม แต่แล้วก็พอเขียนเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมีผู้บริหาร Data คือผู้เป็นแอดมินสำหรับการจัดการเก็บข้อมูล แล้วก็ ผู้ปฏิบัติการก็คือแบบช่างซ่อม ช่างซ่อมนั่นเอง ช่างซ่อมแก้ไขปัญหานู่นนี่นั่นแล้วก็ลงมาสุดท้ายก็คือผู้ใช้ที่เราใช้กันอยู่นี่นะครับ ส่วนอันที่4นะครับ ข้อมูล Data หรือก็คือสิ่งที่เราบันทึกลงไปในคอมพิวเตอร์ น่าจะเป็นแบบ ยังไงดี ก็คือ ความหน่วยความจำที่เล็กที่สุดของคอมพิวเตอร์ก็คือบิตนะฮะ ก็คือมันจะมีแค่0กับ1 2ตัว นะฮะ0ก็คือ1บิต1ก็คือ1บิต ถ้า0 2ตัวก็คือ2บิต0 3ตัวก็คือ3บิตประมาณนี้ แล้วส่วนที่ใหญ่ขึ้นมาก็คือจะเป็นไบต์นะครับไบต์ก็คือจะประกอบไปด้วยบิตทั้ง8ตัวก็คือบิต8ตัวรวมกันได้1ไบต์หรือเท่ากับ1ตัวอักษรนั่นเอง ก็คือเหมือนเราพิมพ์ 0 1 0 1 1 0 1 0 ก็จะกลายเป็นตัวอักษร1ตัว ประมาณนั้นครับ แล้วก็ phrase หรือแฟลชอะไรสักอย่างครับ ก็คือ เป็น ยังไงเป็นคำนะครับคำหนึ่งคำหนึ่งคำสองคำสามคำสินค้าที่สินค้าอะไรประมาณนี้ ส่วนถ้าเป็น record นะครับ record ก็จะเป็นในแนวนอนนะฮะแนวนอน ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด ส่วนไฟล์ก็จะเป็นทั้งหมด ก็คือเอาบิตไบต์ phrase ไฟล์ record อะไรมารวมกันเป็นไฟล์อัน แบบนี้ครับ ส่วน 5 กระบวนการทำงานหรืออะไรไม่รู้อ่านไม่ออก <laughs> ก็คือ เหมือนเป็น ก็คือคู่มือครับเอามาสอนที่ให้เขาใช้ สอนให้ผู้ใช้งานพวก user อะไรเงี้ยใช้งานนะครับ ก็มี2แบบก็คือจะมีคู่มือผู้ใช้งานกับคู่มือผู้ดูแลระบบ คู่มือผู้ใช้งานก็จะเป็นทั่วๆไปนะฮะแล้วก็ส่วนคู่มือผู้ดูแลระบบก็จะเป็นแบบลงลึกหน่อยเกี่ยวกับโค้ดเกี่ยวกับ flowchart อะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนเทคโนโลยี ก็ตามยุคก่อนๆเนี่ยคอมพิวเตอร์ในยุคที่1ก็จะเริ่มจากพศเนี่ย1946ถึง1957ก็จะเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องเบ้อเร่อเทอใช้หลอดสุญญากาศ เกะกะทำอะไรก็ไม่ได้มากเลยร้อนด้วย นั่นแหละ เราจะใช้ก็ต้องเปิดปิดไฟฟ้าเพราะมันเป็นแค่0110อะไรประมาณนี้ นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพตัวอย่างของ ENIAC นะครับเครื่องใหญ่มากเลยเธอ อันนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วแหละ ส่วนคอมพิวเตอร์ในยุคที่2นะครับก็อยู่ในคศ1958ถึง1964นะฮะก็จะเปลี่ยนจากไอ้หลอดใหญ่ๆเมื่อกี้เนี้ยมาเป็นไอ้อันเล็กๆเป็นทรานซิสเตอร์ก็คือราคาก็จะถูกลงมากเลย ไม่ร้อนด้วย แล้วก็ในช่วงนี้ก็จะมีการพัฒนาภาษาสัญลักษณ์หรือภาษาขั้นสูงนะฮะมาใช้ในการ ใช้งานคอมพิวเตอร์ นะครับ ส่วนในยุคที่3นะครับในคศ1965ถึง1977ก็ เลิกใช้และไอ้ตุ่มๆเมื่อกี้เนี้ยที่จะเปลี่ยนหลอดสุญญากาศมาเป็นทรานซิสเตอร์ ก็จะเปลี่ยนมาเป็นชิปนะฮะก็คือ IC นั่นเอง IC ก็เหมือน CPU นั่นแหละ ก็คือคอมพิวเตอร์ก็จะถูกลงอีกนะครับแล้วก็จะสามารถใช้ ภาษาเบสิกปาสคาลของคอมพิวเตอร์ได้นะครับ นี่คืออะไรวะ อันนี้คือขนาดของ IC ก็คือเหมือน ยังไงอะความสามารถในการคำนวณประมวลผลของคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะมีตั้งแต่เล็กเล็กมากถึงใหญ่ที่สุดเลยประมาณนี้ ส่วนคอมพิวเตอร์ยุคปัจจุบันนะครับก็คือตั้งแต่ 1978 ถึงปัจจุบันที่ยังใช้ IC อยู่ก็คือ CPU นั่นแหละ ที่เรียกว่า Core i5 i4 i3 i2 i1 i0 อะไรประมาณนี้ <laughs> ยุคนี้ถือว่าเป็นยุคที่คอมที่ได้รับความนิยมมากก็คือคอมที่เราใช้กันอยู่นี่ ประมาณนั้นก็คือความเร็วการประมวลผลมันก็จะเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับประมาณนั้น ส่วนหลักการทำงานของคอมพิวเตอร์ของจอห์นวอลนแมนอะไรไม่รู้นั่นแหละ <laughs> ก็คือจะรับก็จริงๆมันก็คือทั่วๆไปนะครับ ก็คือ input ข้อมูลเข้ามาประมวลผลใน CPU CPU ก็จะประมวลผลเอาไปเก็บ เสร็จแล้วก็ส่งมาที่ CPU ประมวลผลให้แสดงผลอีกที ประมาณนั้นแหละ ไม่ยากหรอก ก็เหมือนพิมพ์ข้อความลงไป เอาไปเก็บไว้ในฮาร์ดดิสก์ แล้วก็ส่งออก เนี่ยเข้าใจง่ายมากเลย ความเข้ากันได้ของซอฟต์แวร์นะครับ ก็จะมีแบบนี้ Windows ก็จะมี Windows 64 บิตกับ Windows 32 บิตนะฮะ Windows 32 บิตก็คือถ้าฮาร์ดแวร์ของเราเป็น 32 บิตทั้งหมด เราก็จะไม่สามารถลง 64 บิตได้ แต่ถ้าเราใช้ฮาร์ดแวร์ที่เป็น 64 บิตอยู่ เราก็จะสามารถ ลงของ 32 บิตได้เช่นกันนะครับ ก็คือถ้ามากกว่ามันก็ลงอันที่เป็นน้อยกว่าได้ ประมาณนั้นแหละ ส่วนระบบปฏิบัติการก็จะมีหน้าที่ก็คือเนี่ยเป็นซอฟต์แวร์ที่ควบคุมการทำงานของคอมพิวเตอร์ แล้วก็จัดสรรทรัพยากรของฮาร์ดแวร์ เช่นแบบ driver ลง driver ไม่ลง driver ก็ใช้ไม่ได้ ประมาณนั้น แบบเราจะปริ้นงานแล้วก็โน้ตบุ๊กเราไม่มี driver ของ ปรินเตอร์เราก็จะปริ้นไม่ได้ แล้วก็ระบบปฏิบัติการก็จะควบคุมประสานงานกับ ฮาร์ดแวร์กับเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วก็ผู้ใช้ของเรานะครับ ก็เนี่ยแบบรูปภาพนี้ก็จะเป็นแบบ user นะครับ ใช้แอปพลิเคชัน แล้วก็ ต้องผ่านอะไรนะระบบปฏิบัติการ แล้วก็ผ่านฮาร์ดแวร์ของเรา แล้วฮาร์ดแวร์ของเราก็จะส่งขึ้นมาผ่านระบบปฏิบัติการ แล้วก็จะมาถึงแอปพลิเคชันที่เราใช้แล้วเราก็จะรู้เรื่อง ประมาณนั้น ส่วนหน้าที่ของระบบปฏิบัติการ ก็คือหนึ่งก็คือติดต่อกับผู้ใช้สองก็คือควบคุมดูแลและอย่างที่บอกก็คือการลง driver นั่นเอง แล้วก็สามก็เป็นการจัดทรัพยากรของระบบ ก็คือเก็บข้อมูลนั่นเอง ก็วิวัฒนาการของคอมพิวเตอร์ก็คือยุคแรกๆก็จะไม่มีระบบปฏิบัติการ ก็คือ non-operator system มันก็จะไม่สะดวกใช่ไหม ดังนั้นก็ระบบที่สองก็จะเป็นระบบงานแบบ batch ก็คือจะมี CPU เข้ามา แต่ว่าจะใช้บัตรเจาะรูมันก็ไม่ค่อยมีคนใช้นั่นแหละ แต่มันก็จะทำงานได้แต่ว่าความเร็วน้อยกว่า CPU ก็คือมันจะเป็น1ต่อ1 1ต่อ1มันจะช้า ส่วนระบบงานแบบ bus ก็คือจะมี หน่วยความจำเข้ามาใช้ก็คือแรมนะฮะ ก็คือแบบมันจะส่งข้อมูลทุกอย่างเก็บเข้ามาในเครื่องก่อนแต่แล้วก็ไปปริ้นปุ๊บมันก็จะเร็วขึ้น ประมาณนั้นก็คือจะดีกว่า ส่วนแบบ pooling ก็คือจะเก็บไว้ในฮาร์ดดิสก์แบบถาวรเลยกว่าจะดึงมาใช้ได้ก็คือ มันก็จะช้ากว่า ก็คือสรุปแล้วก็คือไอ้ระบบอันนี้จะดีกว่า อันนี้นะฮะแต่อันนี้จะเก็บข้อมูลได้เยอะกว่าเท่านั้นเอง แล้วก็ระบบ multi-programming นะฮะก็คือใช้ได้หลายโปรแกรมทำได้หลายอย่าง <laughs> ทำได้หลายอย่าง พร้อมกัน เช่นแบบเราสั่งพิมพ์ไฟล์นี้พิมพ์ไฟล์นี้พิมพ์ไฟล์นี้ ก็คือเดี๋ยวมันก็จะไล่ทำให้เราเอง ประมาณนั้น แต่ไอ้ก่อนก่อนหน้านี้ก็คือสั่งหนึ่งต่อหนึ่ง แต่นี้คือแบบ สั่งไปเถอะเดี๋ยวมันก็ทำให้ประมาณนั้น แล้วก็ระบบแบ่งเวลา ระบบแบ่งเวลาก็คืออะไร ก็คือมันจะแบ่งเวลาว่าเนี่ยโปรแกรมเนี่ยทำ5 นาที นะแล้วค่อยออกอะไรเงี้ยก็คือมันก็จะมีปัญหาที่ว่างานแม่งก็จะไม่เสร็จงานไม่เสร็จแม่งก็ไม่ทำแล้วอะไรอย่างเงี้ย ให้อันอื่นเขามาทำก่อน ก็เหมือนเราไปเข้าร้านเน็ตใช่ไหมเราหมดเวลาเราก็ต้องออก ประมาณนี้ แล้วสมมติจะเป็นระบบ real time ก็คือทำให้เวลาเป็นศูนย์แต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ว่าปุ๊บมันจะไม่ประมวลผลเลยไม่ใช่มันต้องแบบมีวิบ้างคือแบบให้วินึงเหมือนให้เราคิดบวกเลข1บวก1เป็น2เนี่ยเราก็ต้องคิดใครจะบ้าคิดได้ ไม่ได้คิดแล้วตอบได้เลยมันจะไม่มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับ ก็ประมาณนั้นแหละเป็น real time ก็คือแบบมันจะเร็วนั่นเองประมวลผลได้เร็ว แล้วก็ระบบแบบ multiprocessor ก็คือใช้คอมพิวเตอร์หลายเครื่อง แต่คงไม่ได้ใช้กันหรอกเพราะว่าไม่เหมาะกับเรา ช่างมัน แล้วก็ต้องขอจบ อะไรนะจบการทบทวนบทเรียนเพียงเท่านี้ของวิชาคอมพิวเตอร์เทคโนโลยี and Operating System นะครับ สวัสดีครับ อะไรวะ